เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ อาจจะมีมาตรการเพิ่มค่าเช่าบ้านผู้สูงอายุ ค่าการศึกษานะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ บัตรคนจนเช็คเลยนะคะ เงื่อนไขเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ย้ำชัดคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอลงทะเบียนปี 2565 คนที่มีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วต้องลงทะเบียนใหม่ อาจมีมาตรการเพิ่มเติมช่วยค่าเช่าบ้านผู้สูงอายุ ค่าการศึกษานะคะ ตามที่กระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ ให้สามารถเข้ามาสมัครได้ ส่วนกลุ่มเดิมที่มีบัตรอยู่แล้ว จะต้องเข้าร่วมคัดกรองคุณสมบัติใหม่เพื่อรับสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขณะเดียวกันจะปรับคุณสมบัติใหม่ให้รัดกุมยิ่งขึ้น เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยตัวจริง และป้องกันการแอบอ้างสิทธิ์ เช่น ปรับเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำจากเดิมที่กำหนดไว้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ให้ใช้เป็นเกณฑ์รายได้ครัวเรือนแทน รวมถึงจะนำทรัพย์สินมาเป็นเกณฑ์พิจารณาด้วย เช่น บ้าน ที่ดิน หรือสลากออมทรัพย์ต่างๆ ส่วนระยะเวลาการเปิดลงทะเบียน จะดูความเหมาะสมกับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เพื่อลดการรวมกลุ่มในช่วงการลงทะเบียนและเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค มาดูบัตรคนจนเพิ่มมาตรการช่วยเหลือนะคะ ล่าสุดเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจ้งว่า คนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอลงทะเบียนปี 2565 คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วต้องลงทะเบียนใหม่ อาจจะมีมาตรการเพิ่มเติม ช่วยเหลือค่าเช่าบ้านผู้สูงอายุ ค่าการศึกษา ก่อนหน้านี้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลังดำเนินการช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึงโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.อยู่ระหว่างวางหลักเกณฑ์ เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อเตรียมเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานราก และสังคมพิจารณาก่อนนะคะ ทั้งนี้จะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้าลงทะเบียน คาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมา ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นกรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถเข้าร่วมบัตรคนจนได้อีก 2 ล้านราย ขณะเดียวกันผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมมีจำนวน 13.65 ล้านคน ต้องมาลงทะเบียนใหม่เพราะกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ให้ความเหมาะสม เกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่นี้จะช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง บัตรคนจนเปิดลงทะเบียนรอบใหม่มาเช็คเงื่อนไขกันนะคะ 1. ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม 13.65 ล้านคนต้องลงทะเบียนใหม่ 2. เกณฑ์การพิจารณารายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อหัว สมุดบัญชีเงินฝากที่ดินบ้าน 3. ผู้ที่ทำงานและมีรายได้ถึงเกณฑ์แต่ยังมีบัตรใช้อยู่จะต้องถูกตัดสิทธิ์ 4. ทบทวนข้อมูลทุกปี มาดูผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ 1. มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน เช่นเงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส.พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้ 4. มีทรัพย์สินดังกล่าวจะต้องมีการรวมกันไม่เกิน 100,000 บาท ทีนี้มาดูการลงทะเบียนมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ 1. สามารถลงทะเบียนได้ที่ธนาคารธกส.ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย แสดงบัตรประชาชน กรอกแบบแจ้งข้อมูลส่วนตัวรายได้ทรัพย์สินและหนี้สินของตน 4. เก็บหลักฐานไว้เพื่อยืนยันการลงทะเบียนนะคะ